หลักพิจารณาเมื่อกระทำอยู่ ราหุล เมื่อเธอกระทำกรรมใดด้วยกายอยู่ พึงพิจารณากรรมนั้นว่า กายกรรมที่เรากำลังกระทำอยู่นี้ เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้าง เบียดเบียนผู้อื่นบ้าง เบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้าง เป็นกายกรรมที่เป็นอกุศล มีทุกข์เป็นกำไร มีทุกข์เป็นวิบากหรือไม่หนอ ดังนี้ ราหุล ถ้าเธอพิจารณารู้สึกอยู่ดังนั้นไซ เธอพึงเลิกละกายกรรมชนิดนั้นเสีย ราหุล ถ้าเธอพิจารณารู้สึกอยู่ดังนี้ว่า กายกรรมที่เรากำลังกระทำอยู่นี้ ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้าง ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่นบ้าง ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้าง เป็นกายกรรมอันเป็นกุศล มีสุขเป็นกำไร มีสุขเป็นวิบาก ดังนี้ ราหุล เธอพึงเร่งการกระทำกายกรรมชนิดนั้น ราหุล เมื่อเธอกระทำกรรมใดด้วยวาจาอยู่ พึงพิจารณากรรมนั้นว่า วจีกรรมที่เรากำลังกระทำอยู่นี้ เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้าง เบียดเบียนผู้อื่นบ้าง เบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้าง เป็นวจีกรรมที่เป็นอกุศล มีทุกข์เป็นกำไร มีทุกข์เป็นวิบากหรือไม่หนอ ดังนี้ ราหุล ถ้าเธอพิจารณารู้สึกอยู่ดังนั้นไซ เธอพึงเลิกละวจีกรรมชนิดนั้นเสีย ราหุล ถ้าเธอพิจารณารู้สึกอยู่ดังนี้ว่า วจีกรรมที่เรากำลังกระทำอยู่นี้ ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้าง ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่นบ้าง ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้าง เป็นวจีกรรมอันเป็นกุศล มีสุขเป็นกำไร มีสุขเป็นวิบากดังนี้ ราหุล เธอพึงเร่งการกระทำวจีกรรมชนิดนั้น ราหุล เมื่อเธอกระทำกรรมใดด้วยใจอยู่ พึงพิจารณากรรมนั้นว่า มโนกรรมที่เรากำลังกระทำอยู่นี้ เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้าง เบียดเบียนผู้อื่นบ้าง เบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้าง เป็นมโนกรรมที่เป็นอกุศล มีทุกข์เป็นกำไร มีทุกข์เป็นวิบากหรือไม่หนอ ดังนี้ ราหุล ถ้าเธอพิจารณารู้สึกอยู่ดังนั้นไซ เธอพึงเลิกละมโนกรรมชนิดนั้นเสีย ราหุล ถ้าเธอพิจารณารู้สึกอยู่ดังนี้ว่า มโนกรรมที่เรากำลังกระทำอยู่นี้ ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้าง ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่นบ้าง ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้าง เป็นมโนกรรมอันเป็นกุศล มีสุขเป็นกำไร มีสุขเป็นวิบากดังนี้ ราหุล เธอพึงเร่งการกระทำมโนกรรมชนิดนั้น